ค่ะ เรียกว่าคนหนุ่ม คนมีอายุก็มาออกกำลังกายนะคะ เป็นพวกเป็นหมู่กันนะคะ ดูไม่ใช่เด็กๆอย่างเดียวนะคะ เฮ้ย นู่นเด็กๆก็อยู่นู่นนะคะ เออ มีสามหนุ่มโอ้โหตัวเท่ากำปั้นนะคะ หัวเท่ากับลูกฟุตบอลนะคะ เตะบอลแล้วเตะบอลแล้ว ดูสามหนุ่ม ดู เอาละเอาละเอาละรุ่นพี่พี่ ไอ้จ้า นี่หนุ่มบุรีรัมย์นะคะในอนาคต <laughs> ดูน้องสิดูน้องสิ ดูน้องสิดูน้องสิ สี่หนุ่มสี่มุม